แม่เจ้าบ่าวประกาศทั้งน้ำตาขอยกเลิกงานแต่งท่ามกลางแขกเหรื่อที่มาเต็มงาน รู้เหตุผลทำเอาจุกอก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ พิธีแต่งงานควรเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสุข แต่ใครจะไปคิดว่าบางงานต้องจบลงด้วยเรื่องเศร้า เมื่อพิธีการแต่งงานของบ่าวสาวคู่หนึ่ง ต้องยกเลิกกลางคัน สร้างความตกใจให้กับแขกที่มาทั้งงาน มิหนำซ้ำพอรู้สาเหตุที่ต้องยกเลิก ยิ่งจุกอก หวังว่าเจ้าบ่าวจะเจอคนที่ดีและผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่างานแต่งงานดังกล่าวเกิดขึ้นที่ประเทศมาเลเซีย ซึ่งคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นประเด็นถูกโพสต์โดยเจ้าบ่าว เผยให้เห็นมุมโถงจัดงานแต่งงานอันหรูหรา ล้อมรอบไปด้วยดอกไม้สดและไฟกระพริบมากมาย แต่ท่ามกลางความอลังการกลับจบลงอย่างไม่แฮปปี้ เมื่อจู่ๆแขกได้รับแจ้งข่าวที่น่าตกใจ โดยในคลิปแทนที่จะเป็นคู่บ่าวสาวจูงมือเข้าพิธีวิวาห์อย่างงดงาม กลับกลายเป็นครอบครัวของเจ้าบ่าวฝ่ายเดียว ที่ปรากฏตัวด้วยบรรยากาศความเศร้า จากนั้นแม่ของเจ้าบ่าวขึ้นเวทีมาประกาศว่างานแต่งงานถูกยกเลิกกระทันหัน ทำให้ทั้งห้องโถงเงียบลงในทันที แม่เจ้าบ่าวกล่าวทั้งน้ำตาว่าด้วยเหตุผลบางอย่าง เจ้าสาวตัดสินใจไม่ปรากฏตัว ฉันไม่สามารถแจ้งให้ทุกคนทราบได้ เพราะฉันไม่มีความกล้าที่จะทำอย่างนั้น หรือตอบคำถามได้ทั้งหมด ฉันจะอธิบายเพิ่มเติมโดยเร็วที่สุด ทางฟากเจ้าบ่าวพยายามยืนสงบสติอารมณ์ โดยไม่สามารถซ่อนความเศร้าและความผิดหวังไว้ได้ แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่า คู่หมั้นของเขายกเลิกงานแต่งงาน เพราะเธอมีคนอื่น ซึ่งเธอได้พบกับคนอื่นในที่ทำงานของเธอ นี่คือสิ่งที่ผมสามารถบอกได้หญิงสาวขอยกเลิกงานแต่งงานตั้งแต่เดือนสิงหาคม และเธอยังได้คืนแหวนหมั้นด้วย อย่างไรก็ตามเพราะเขารักผู้หญิงคนนี้มาก และเนื่องจากงานแต่งงานถูกจองไว้แล้ว โดยไม่สามารถขอคืนเงินได้ จึงเลือกที่จะให้อภัย และต้องการให้งานแต่งงานดำเนินต่อไป โดยความหวังที่ว่าเจ้าสาวจะมางาน แต่แล้วความหวังของเขาก็ไม่เป็นจริง เจ้าสาวไม่ปรากฏตัวในนาทีสุดท้าย เขาจึงต้องขอโทษแขกในงานสำหรับการยกเลิกงานครั้งนี้ และจะพยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทั้งนี้ภายหลังคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกแชร์บนโลกออนไลน์ ทำให้เกิดประเด็นถกเถียงอย่างล้นหลาม โดยชาวเน็ตส่วนใหญ่คอมเมนต์ให้กำลังใจครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าว โดยมองว่างานแต่งงานถูกจองแล้ว แต่เจ้าสาวเปลี่ยนใจไม่ยุติธรรมกับเจ้าบ่าว อย่างไรก็ตามคุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับเธอ และยอมรับความล้มเหลวนี้อย่างกล้าหาญ ฉันหวังว่าคุณจะเอาชนะความยากลำบาก และพบรักแท้ของคุณได้ในไม่ช้านอกจากนี้ยังมีบางส่วนมองว่าเจ้าบ่าวควรยอมรับความเป็นจริงให้เร็วกว่านี้ และประกาศยกเลิกงานแต่ง เพื่อไม่ให้ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ